มีคำถามเข้ามานะครับว่าถ้าบริษัทเขาเนี่ยไม่ใช่บริษัท Software House นะครับอาจจะเป็นบริษัทเอ่อองค์กรใหญ่ๆองค์องค์กรหนึ่งนะครับ แล้วก็มี part นะครับที่เป็น ไอ ที นะครับอาจจะมีพนักงานสัก ห้า คน สิบ คนนะครับ แต่ว่ามี software dev อยู่ในนั้นนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นโรงงานขนาดใหญ่หรือว่า โรงพยาบาลนะครับ หรือโรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับ เราจะสามารถทำตัว Certify อะไรต่างๆ เหล่านี้ได้ไหมครับผม
ก็ทีนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดองค์กรอย่างเดียวเนาะขึ้นอยู่เรียกว่า ขนาดเขาเรียกว่า organization unit หรือ scope ที่เราเลือกในการที่จะทำการเรียกว่าพัฒนากระบวนการอย่างมีมาตรฐานแล้วกันนะฮะ ฉะนั้นถ้าคำถามของคุณก้องก็คือหมายความว่าถ้าบริษัทขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเขามีหน่วยงานที่เป็นโฟกัสในด้านนี้ที่เป็นขนาดเล็ก เขาก็สามารถเลือกทำได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเรียกว่า ไอ ที Department หรือว่าจะเป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ในหน่วยงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ถามว่าได้แล้วเหมาะแบบแบบไหนถึงเหมาะแล้วกันนะ อันนี้ก็จะดูไปดูที่ scope นะครับ ถ้าเอามาตรฐานตัวเล็กก่อน ตัวเล็กนี่ก็คือ ISO สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ย สิ่งที่ ISO สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ โมเดลบอกว่า deployment ที่ต้องทำมี สอง เรื่อง project management นะครับ ก็คือหมายหมายถึงว่าบริหารโครงการได้เป็นอย่างดี อันที่สอง software implementation อันนี้ก็หมายความว่าสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ได้นะครับ ซึ่งถ้า scope นะครับอยู่ใน สอง เรื่องนี้นะครับเราก็สามารถทำขนาดเล็กได้ ทีนี้ในลำดับถัดไปสำหรับ scope ขนาดใหญ่นะครับที่กว้างกว่านี้ก็คือมาตรฐาน ซี เอ็ม ไอ เนี่ย ซึ่งแน่นอนจะมีเรื่อง Project Management อยู่แล้วนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับ Software Implementation อยู่แล้ว แต่มันจะ scope มันจะครอบไปถึงเรียกว่า Organization Level ด้วย ก็จะมีเรียกว่าการบริหารเชิงคุณภาพนะครับ การทำ Configuration Management นะครับ เรียกว่า Support Area ทั้งหลายนะครับ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีในกลุ่มที่เป็นเรียกว่า Process Organization Management เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยจะเพิ่มไปถึงเรื่องของการเรียกว่าสร้าง เค พี ไอ นะครับ ตัวชี้วัดต่างๆ ในการที่จะทำให้มี indicator ในการเรียกว่าดูว่าองค์กรไปถึงไหนและเรียกว่า performance management นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า scale up ไปสำหรับ scope ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นแปลว่าคำตอบคือทำได้อยู่ใน scope ที่เรียกว่าให้มัน match กับ ตัว content ของโมเดลนะครับ
ก็คือเอ่อสำหรับเอ่อโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับ โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำ ไอ เอส โอ ตัวนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ อาจจะเหมาะกับตรงนั้นนะครับ เพราะว่า scope เขาจะจะเน้นในเรื่อง project management นะครับ implementation ที่ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ